ขอบคุณที่ช่วยกดติดตาม และกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้ทีมงาน หรือสามารถช่วยสนับสนุนทีมงานโดยตรง โดยการสแกน QR Code ตามนี้ได้เลยค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 วันพระ แรม 14 ค่ำ เดือน 11 ปีมะโรง ตรงกับวันออมแห่งชาติ และวันฮาโลวีน คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานของคุณจะพบปัญหาจากการขาดสภาพคล่อง เนื่องจากเกิดการถอนตัวของหุ้นส่วน หรือการขาดทุนสะสม ทำให้คุณคิดมาก คิดวนเวียนกับความผิดพลาด ควรตั้งสติให้มั่น แล้วเดินหน้าทำในสิ่งที่สมควรต่อไป การเงิน คุณคล่องแคล่วในการหมุนเงิน การหาเงินก็โดดเด่นมีประสิทธิภาพ ทำให้มีเงินเข้ามาก ระวังความฟุ่มเฟือยจากความใจใหญ่ของคุณไว้ด้วย คุณหาเงินง่าย ใช้เงินมาก ปัญหาการเงินที่มีเริ่มคลี่คลายไปอีกเปราะ ความรักและครอบครัว ความรักงั้นๆ คุณเหนื่อยๆกับความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน ทำให้ไม่ค่อยอยากจะอยู่บ้าน ออกไปพักผ่อนให้สบายใจสักพักก็ดีเหมือนกัน ส่วนคนโสด ก็ยังอยากอยู่แบบโสดๆอยู่ ก็คนที่ใช่มันหายาก กลับมาดูแลตัวเองน่าจะดีกว่า ทำให้วันนี้ถึงจะโสด ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ได้รับความเมตตา เวลามงคล 21 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน จะเกิดความขัดแย้งขึ้นในที่ทำงาน ให้ระมัดระวัง อย่าใช้อารมณ์เข้าตัดสิน เพราะมีเกณฑ์ที่จะบานปลายเป็นเรื่องใหญ่โต ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันได้ ขอให้ใจเย็นๆ และระมัดระวังเป็นพิเศษ กับอุบัติเหตุที่จะเกิดในระหว่างทำงาน โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานขับขี่ยานพาหนะบนท้องถนน การเงิน มีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือในด้านเงินลงทุน มีโชคจากการเดินทาง บางคนใช้เงินที่สะสมมา เปิดกิจการเป็นของตนเองได้ หรือได้ซื้อของชิ้นใหญ่เป็นของขวัญให้ตนเอง วันนี้เงินหาง่าย ได้รับความเมตตาจากลูกค้า แต่ก็มีเกณฑ์ใช้เงินมากจนไม่ค่อยเหลือเก็บ ความรักและครอบครัว ภาระในครอบครัวมีมาก คุณและคนรักต่างตั้งหน้าตั้งตาหาเงิน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของครอบครัว แต่ถึงจะทำงานหนักจนแทบไม่เจอหน้ากัน คุณและคนรักก็ยังรักและห่วงใยกันและกันเป็นอย่างดี ไม่มีนอกใจ ส่วนคนโสด สนใจการหาเงินหาทอง มากกว่าจะหาคนรู้ใจ สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น สีม่วงอ่อน เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลานบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน มีเกณฑ์ที่คุณจะลงทุนอะไรใหม่ๆ วันนี้อาจจะอยู่ในช่วงประเมินสถานการณ์ และวิเคราะห์ธุรกิจที่คุณหมายมั่นปั้นมือไว้ อย่างไรก็ดี คุณจะพบหนทางที่ดีที่จะสร้างความก้าวหน้าในงาน หากทำงานประจำ ก็มีเกณฑ์ได้ร่วมทุน หรือได้เปิดกิจการเอง การเงิน ใครที่มีลูกหนี้ หรือเล่นแชร์อยู่ วันนี้มีเกณฑ์ที่จะถูกโกงได้ ทำให้เกิดความขัดแย้งกันขึ้น จนเป็นเรื่องเป็นราว เงินก็ว่าหายากแล้ว ยังจะถูกโกงอีก บางครั้งคุณก็รู้สึกน้อยใจ ความรักและครอบครัว อยากได้คนดีด้วย รวยด้วย ก็จะหายากหน่อย แต่หากอยู่ในฐานะที่เลือกได้ ก็รอไปก่อน เพราะวันนี้จะยังไม่มีใครที่คุณรู้สึกถูกใจเป็นพิเศษ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้ว ช่วยกันประหยัด ไม่ค่อยกล้าใช้เงินในสถานการณ์เช่นนี้ สีมงคล สีแดง สีทอง ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรักและชีวิตครอบครัว เสน่ห์ และความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้คุณมักจะทำงานแบบจับจด เลยทำให้งานไม่เสร็จสักอย่าง ทั้งที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่โดดเด่นกว่าคู่แข่ง หรือเพื่อนร่วมงาน แต่ก็จะติดข้อจำกัดบางอย่าง ที่ทำให้คุณไม่ค่อยกล้าลงมือทำตามไอเดียของคุณอย่างจริงจัง กล้ากล้าหน่อยแล้วจะรุ่ง การเงิน การหมุนเงินเป็นไปได้อย่างราบรื่นใช้จ่ายเงินได้คล่องมือคุณหาเงินได้เก่งและง่ายดายกว่าคนทั่วไปโชคทางการเงินของคุณไม่ได้มาจากการเสี่ยงแต่มาจากวิสัยทัศน์และความช่ำชองในการบริหารเงินของคุณวันนี้นอกจากจะหาได้มากแล้วคุณยังเก็บออมได้มากอีกด้วย ความรักและครอบครัว ความรักของคุณในวันนี้มีความสุขสมหวังดีมากได้วาดอนาคตร่วมกันชีวิตคู่มีความมั่นคงยืนนานรู้จักให้อภัยในความผิดพลาดของกันและกันคนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนรักที่ดีที่จะใช้ชีวิตด้วยกันได้อย่างราบรื่นยาวนาน สีมงคลสีแดงสีทองส่งเสริมกำลังใจความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคความเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง ทิศมงคลทิศตะวันตกส่งเสริมอำนาจวาสนาผู้คนเกรงใจคำพูดน่าเชื่อถือและชัยชนะต่อคู่แข่ง เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน หากต้องติดต่อหรือร่วมงานกับผู้ใหญ่เพศหญิงที่มีบุคลิกอบอุ่นและเฉลียวฉลาดจะทำให้งานของคุณก้าวหน้าและโดดเด่นงานที่เกี่ยวกับของสวยงามไม้ดอกไม้ประดับการเกษตรจะราบรื่นและดำเนินไปแบบก้าวกระโดดวันนี้ให้ใส่ใจงานให้มากคุณจะทำได้ดีและมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา การเงิน คุณจะมีโชคจากเพศตรงข้ามได้รับของขวัญของมีค่าจากคนรักหรือคนที่เสน่หาในตัวคุณได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากคนรักคู่ครองไม่มีปัญหาทางการเงินแต่ก็ให้ระวังจะฟุ่มเฟือยไปกับของสวยงาม ความรักและครอบครัว คู่รักที่มีปัญหาความไม่เข้าใจกันมานานจะได้กลับมาพูดคุยทำความเข้าใจและคืนดีกันได้ในที่สุดส่วนคนโสดคุณสบายสบายจะมีแฟนหรือไม่มีก็ได้ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไร สีมงคลสีฟ้าสีครามสีน้ำเงินเสริมสง่าราศีความเป็นมงคลในสิ่งที่ทำวาสนาและโชคลาภที่ควรได้ ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงใต้เสริมความรักสามัคคีบริวารรักใคร่อยู่ในโอวาทเสริมเมตตาและบารมี เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน หากคุณรองานอยู่ สมัครงานที่ใดไว้ วันนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีสูง ที่รอคอยคำตอบจากการทำสัญญา การตกลงทำธุรกิจก็จะสำเร็จลงตัวได้ในวันนี้ ผลจากความภาคเพียรของคุณจะปรากฏในวันนี้ การเงิน คุณต้องรู้จักรอคอย ต้องอดทนไปสักพัก เงินที่คาดหวังว่าจะได้ จะยังติดขัด ทำให้ล่าช้า ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งตีโพยตีพาย หรือดำเนินการเร่งรัดใดๆ บางคนจะถูกกลั่นแกล้งจากคู่แข่ง หรือคนที่อิจฉาริษยา วันนี้เงินอาจขาดมือบ้าง แต่ก็จะดีขึ้น หากคุณใจเย็นพอ ความรักและครอบครัว คุณดูไม่ถูกใจอะไรง่ายๆ เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด มักจะคาดหวังกับคนรักหรือคนในครอบครัวไว้สูง ซึ่งไม่ค่อยได้ดังใจ ทำให้มีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียว ก็อย่าจริงจังจนทำให้ไม่มีความสุขซะเอง ส่วนคนโสด ยังไม่เห็นใครเข้าตา หรือถูกใจจริงๆ เพราะตั้งสเปคไว้สูงลิ่ว สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมโชคลาภ และความราบรื่นในการบริหารการเงิน ปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความรักความสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย ผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริม เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานที่ทำอยู่ราบรื่น และสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ คุณรู้วิธีควบคุมบริหารคนในองค์กร วางคนให้ถูกกับงานได้อย่างเหมาะสม หากคุณรับราชการ จะมีผลงานที่โดดเด่น ได้รับการยอมรับ มีผู้อุปถัมภ์เป็นผู้ใหญ่เพศหญิงที่มีบุคลิกเด็ดเดี่ยว การเงิน หาเงินวันนี้ก็คงต้องเหนื่อยหน่อย ต้องสู้เท่านั้นจึงจะได้เงิน แต่คุณก็มีความเด็ดเดี่ยว และกระตือรือร้นในการทำเงินดี จึงทำให้มีเงินไม่ขาดมือ แต่ให้ระวังความใจร้อน ใจใหญ่ ในการใช้เงิน ยิ่งในการเสี่ยงโชค ยิ่งต้องระวัง เพราะมักจะมือเติบ และขาดความรอบคอบ ความรักและครอบครัว หากทะเลาะกันอยู่กับคนรัก วันนี้จะได้สานสัมพันธ์กันอย่างง่ายดาย อาจจะกลับมารักกันมากกว่าเก่าอีกด้วย หากต้องการมีบุตร วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีที่จะเป็นจริงได้ คนโสดบางคนจะได้กลับไปคืนดีกับคนรักเก่า หรือพบคนที่ใช่ และตกลงใจกันอย่างรวดเร็ว สีมงคล สีเขียว เสริมการเงินโดดเด่นคล่องมือ และลาภลอย ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมเมตตามหานิยม มิตรภาพแน่นแฟ้น ความรักราบรื่น เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานที่ทำร่วมกับผู้อื่น จะยุ่งยากกว่าทุกวัน มีความผิดพลาดได้ง่ายในด้านเอกสาร ให้ระมัดระวังให้มาก และให้มองข้ามปัญหาเล็กน้อยไปก่อน เพราะถ้าเอาเรื่องมักจะกลายเป็นเรื่องใหญ่จนเกินไปได้ การเงิน อย่าเพิ่งใช้เงินเยอะ อย่าเพิ่งซื้อของที่มีราคาสูง หรือให้ใครหยิบยืม พยายามอย่าสร้างหนี้ในวันนี้ ควรอยู่นิ่งๆ เพราะมีเกณฑ์ที่เงินจะขาดมือ ถูกโกง หรือทำให้คุณต้องปวดหัวกับการหมุนเงิน วันนี้หาเงินยาก ความรักและครอบครัว ความรักของคู่รักมั่นคง เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ที่ไม่หวานแหวว แต่ห่วงใย และเข้าใจกันเป็นอย่างดี คนโสด วันนี้อาจได้เจอชาวต่างชาติที่น่าสนใจ หรืออาจเป็นคนที่เป็นม่าย แต่มีเสน่ห์มากเข้ามาสนใจ สีมงคล สีดำ สีม่วง เสริมความเชื่อฟัง ความอ่อนน้อม และโชคจากคนใกล้ตัว ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมการเงินคล่องตัว โชคลาภลอย และความช่วยเหลือทางการเงิน เวลามงคล 15 นาฬิกา ถึง 16 นาฬิกา 30 นาที